สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่แปลมาจากช่อง Wisdom Nugget สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ How to Walk Your Own Path Like a Lone Wolf in Your Life สำหรับชื่อคลิปนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ วิธีเดินบนเส้นทางที่เสมือนหมาป่าเดียวดายในชีวิตของคุณ หมาป่าเดียวดายคืออะไร และเส้นทางที่ว่านั้นเป็นอย่างไร เรามาว่ากันที่เนื้อหาได้เลยครับ หมาป่าเดียวดายคือคนที่ชอบอยู่กับตัวเองมากกว่าคนอื่นๆ เมื่อผมพูดถึงหมาป่าเดียวดาย ผมหมายถึงคนที่ได้ยินเสียงเพรียกพิเศษในชีวิตของตัวเอง และเขาได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งในบางครั้งอาจทำให้เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือถูกเข้าใจผิด ในตัวของพวกเราแต่ละคนล้วนมีส่วนที่เสมือนกับหมาป่าเดียวดาย ส่วนนี้เป็นสิ่งที่ต้องการความเป็นอิสระ เพื่อที่จะค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นจริง และซื่อตรงเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองเป็นด้วย หากเราอยากที่จะใช้ชีวิตที่รู้สึกถึงความสำคัญ และทำในสิ่งที่เราสมควรทำที่อยู่ในใจของตัวเองแล้วล่ะก็ เราก็ต้องรับฟังเสียงที่เป็นเหมือนหมาป่าในตัวเอง เราจำต้องต้อนรับและรักตัวตนที่เป็นอิสระและเป็นธรรมชาติของเรา หมาป่าเดียวดายไม่ใช่คนที่อยู่ห่างจากผู้อื่น เพราะว่าเขาไม่ชอบผู้คน หรือเพราะพวกเขาเป็นคนที่เข้าสังคมไม่ดี แต่ที่เลือกที่จะอยู่คนเดียว นั่นเป็นเพราะมันช่วยพวกเขาเกิดความเข้าใจในตัวเองได้ดีขึ้น รวมทั้งจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ และช่วยเกิดความรู้สึกสงบ เขาจะรู้สึกเข้มแข็งเมื่ออยู่กับตัวเอง โดยเชื่อในพลังแห่งการคิดเงียบๆ และรู้อย่างแน่ชัดว่าตัวเองต้องการทำอะไร พวกเขาทำไปตามความรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง และทำงานไปตามเป้าหมายของตัวเอง ผู้คนมักจะมีความรู้สึกที่ผสมปนเปกันสำหรับคนที่ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง คนส่วนใหญ่คิดว่าการมีความสุขและการประสบความสำเร็จ หมายถึงการได้มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมอย่างมากมาย ดังนั้นเมื่อมีใครสักคนชอบที่จะใช้ชีวิต เสมือนดั่งหมาป่าเดียวดาย ก็เลยดูเหมือนว่า คนคนนั้นไม่ได้ทำไปตามสิ่งที่คนอื่นๆเห็นว่าเป็นเรื่องปกติ บ่อยครั้งที่มีความเชื่อว่า เมื่อคุณอยู่กับตัวเอง คุณจะต้องเหงา ไม่มีความสุข หรือเข้ากับคนอื่นๆไม่ได้แน่ๆ เพราะความคิดเหล่านี้นี่เอง ที่ทำให้เราอาจจะไม่เข้าใจ หรือชื่นชมสิ่งดีๆ ของคนที่ชอบอยู่คนเดียวที่สามารถทำได้ ในการเดินทางทางจิตวิญญาณ ย่อมมีช่วงเวลาที่เราทุกคนต้องเดินบนเส้นทางของหมาป่าเดียวดาย มันเป็นก้าวย่างสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เคยมีประสบการณ์การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ หรือประสบความท้าทายส่วนตัวอันลึกซึ้ง ซึ่งสั่นคลอนรากฐานการดำรงอยู่ของเขา ที่มักเรียกกันว่าเป็นค่ำคืนมืดมิดของจิตวิญญาณ เมื่อได้มีการมองเห็นอย่างลึกซึ้ง ลงไปในความเป็นจริงของชีวิตแล้ว การที่จะยังคงดำเนินชีวิตต่อไป เหมือนเช่นที่ครั้งหนึ่ง เราเคยทำสิ่งต่างๆตามกฎเกณฑ์ และตามความคาดหวังของสังคม กลายเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ รูปแบบและวิถีชีวิตในแบบเก่า เริ่มที่จะพังทลาย การเปลี่ยนแปลงจะกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วทำไมเส้นทางที่โดดเดี่ยวนี้ จึงเป็นส่วนที่จำเป็นสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณล่ะ การที่จะเริ่มต้นการเดินทางทางจิตวิญญาณ คนคนนั้นจำเป็นที่จะต้องละทิ้งความปลอดภัยและความสะดวกสบายของสิ่งที่คุ้นเคย ซึ่งต้องอาศัยความกล้าในการก้าวออกมาสู่พื้นที่ที่ไม่รู้จัก มันคือก้าวกระโดดแห่งศรัทธาไปสู่ดินแดนและสถานที่ใหม่ที่ยังไม่ได้มีการสำรวจเพื่อการเติบโตและการค้นพบ สิ่งที่มักเกิดขึ้นคือประกายไฟแห่งการตื่นรู้และการตัดสินใจที่จะออกผจญภัยด้วยตัวเอง จะมีช่วงเวลาในชีวิตที่เมื่อเรามองไปรอบๆและตระหนักว่าชีวิตที่เรากำลังใช้อยู่นี้ไม่ได้ให้ความรู้สึกของความสมบูรณ์เลย แม้ว่าเราจะมีสิ่งต่างๆครบถ้วนทุกอย่างที่คิดว่าจะทำให้เรามีความสุข มันก็ยังเกิดความว่างเปล่าได้อยู่ดี มันคือการที่วัตถุสิ่งของต่างๆและคำรับรองที่มาจากภายนอกไม่สามารถเติมเต็มคุณได้ ความปรารถนาเพื่อบางสิ่งที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากกว่า คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่ขับเคลื่อนเราไปสู่เส้นทางของการเป็นหมาป่าเดียวดาย สาเหตุที่เรียกชื่อนี้ว่าเส้นทางของหมาป่าเดียวดายนั้น อาจเป็นเพราะมันคือการเดินทางที่แสนเดียวดายในตอนแรก ที่เราจำต้องพึ่งพาความแข็งแกร่งและภูมิปัญญาจากภายใน เพื่อใช้ในการเดินบนเส้นทางนี้ให้ประสบความสำเร็จ การเดินทางนี้เป็นเรื่องส่วนตัว และไม่มีใครอื่นที่จะสามารถดำเนินการแทนเราได้ มันจำเป็นต้องให้เรามีการเชื่อมต่อกับความกล้าหาญ ความกระตือรือร้นภายในของเรา อีกครั้งที่ต้องบอกว่าส่วนนั้นของเราที่เป็นอิสระ เปี่ยมด้วยปัญญาญาณของเราเอง มีความเป็นเหมือนหมาป่ามากทีเดียว หมาป่านั้นเป็นสัญลักษณ์ของภูมิปัญญาอันเฉียบแหลม อิสระเสรี และการเชื่อมต่อทางสังคม แต่ก็ยังสามารถทำสิ่งต่างๆได้เอง โดยที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับใครอย่างเป็นอิสระ แล้วคุณจะเดินบนเส้นทางของหมาป่าเดียวดายในวันนี้ได้อย่างไร การที่ได้เดินบนเส้นทางของตัวเอง ก็เหมือนการพูดว่า ใช่ อย่างสุดหัวใจ กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าใช่ ในส่วนลึกภายในของคุณ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตจริงๆ ในบางครั้งคุณอาจพบเส้นทางนี้โดยบังเอิญ แต่คุณจำต้องให้ความใส่ใจกับตัวเองอย่างแท้จริง จึงจะสามารถอยู่กับมันได้ จะมีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต ที่คุณต้องเป็นเสมือนหมาป่าที่เดินคนเดียว คุณอาจต้องเดินด้วยตัวเอง ทำสิ่งที่แตกต่างจากผู้อื่น แยกตัวออกจากฝูงชน ถามคำถามยากๆ และยอมรับความจริงที่ยากลำบากบางอย่าง การทำเช่นนี้อาจทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว หรือแตกต่างจากคนอื่นๆ ที่คุณสามารถบอกได้ว่า อะไรจริง อะไรที่ไม่จริง จงเพิกเฉยกับคนที่ไม่เชื่อในตัวคุณ หรือบอกว่าคุณผิด แล้วก้าวเดินต่อไป การเป็นเหมือนหมาป่าเดียวดายก็เหมือนกับการเป็นนักรบ หมายถึงการยืนหยัดเพื่อความเชื่อของคุณ และก้าวไปสู่พื้นที่ที่ไม่รู้จักอย่างกล้าหาญ ผมขอให้คำมั่นแก่คุณได้เลยว่า ความพยายามทั้งหมดนี้จะส่งผลที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน คำพูดนี้ผมสามารถพูดได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ถึงที่สุดแล้วก็เป็นตัวคุณเองที่จำต้องค้นหา โปรดอย่าได้เชื่อคำพูดของผม แต่ทำให้แน่ใจว่ามันได้เป็นเรื่องจริงผ่านทางประสบการณ์ของคุณเอง หากคุณรู้สึกถึงการดึงดูดให้เข้าสู่การค้นหานักรบในตัวเอง ก็ขอให้เริ่มต้นการเดินทางทางจิตวิญญาณ และใช้ชีวิตในแบบของคุณเองอย่างกล้าหาญด้วย ต่อไปนี้จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยคุณได้ การที่จะเริ่มต้นออกเดินทางบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใครในชีวิต คุณจำต้องเตรียมพร้อมรับแรงกดดันที่ย้อนกลับมา ซึ่งคุณอาจจะได้รับสิ่งนี้จากครอบครัว เพื่อนๆ หรือแม้แต่จากคนทั่วๆไป เมื่อคุณตัดสินใจที่จะทำสิ่งต่างๆในแบบของตัวเองแล้ว คุณย่อมพบเจอคนที่สงสัยในตัวคุณอย่างแน่นอน คนที่คิดลบและดูเหมือนสนุกกับการเป็นคนที่ชอบดึงคนอื่นให้ต่ำลง ซึ่งพวกเขาก็อาจพยายามดึงคุณลงสู่ระดับของพวกเขาเองด้วย ที่พวกเขาทำแบบนี้ เพราะคิดว่าทางเลือกของคุณกำลังทำให้พวกเขาดูแย่ เมื่อคุณไปตามเส้นทางของคุณเองอย่างกล้าหาญ มันจะเหมือนเป็นกระจกเงาให้พวกเขาส่องดูชีวิตและทางเลือกของตัวเอง หากพวกเขาได้มองเห็นว่าตัวเองกำลังทำสิ่งต่างๆเหมือนกับคนอื่น โดยที่ไม่ได้มีการตัดสินใจด้วยตัวเอง พวกเขาก็อาจกำลังรู้สึกแย่กับเรื่องนั้น และหันมาโทษคุณ ถึงแม้คุณจะเกิดความรู้สึกไม่สบายใจเมื่อผู้คนมีปฏิกิริยาเช่นนี้ โปรดจำไว้ว่าปัญหานั้นเป็นของพวกเขาไม่ใช่ของคุณ ใครก็ตามที่พยายามใช้ชีวิตอย่างเปี่ยมล้นด้วยหัวใจและความหมาย ในบางครั้งก็ย่อมทำให้คนอื่นเกิดความรู้สึกไม่ชอบใจ ไม่ใช่คุณคนเดียวที่เคยผ่านเรื่องเหล่านี้ แค่ไปต่อโดยระลึกไว้ว่าไม่มีใครที่ควรมีสิทธิ์มาบอกว่าคุณควรใช้ชีวิตของตัวเองอย่างไร ทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเท่านั้น ต่อไปจงใช้เวลาสักครู่เพื่อถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรอย่างแท้จริงและอย่างลึกซึ้ง นี่ไม่ใช่คำถามแบบครั้งเดียวจบ แต่เป็นคำถามที่คุณจะต้องกลับมาถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อคุณดำเนินชีวิตต่อไป ให้ดึงความสนใจของคุณกลับมายังสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นคาดหวังจากคุณ หรือพยายามที่จะผลักดันคุณให้เป็นแบบนั้น อะไรคือความฝันที่ยิ่งใหญ่และเป้าหมายของคุณบ้าง ยังมีเส้นทางอื่นที่คุณยังไม่ได้ลองใช้ เพราะไม่คุ้นเคย และเส้นทางที่อาจจะน่ากลัวเล็กน้อยในตอนที่คุณคิดถึงมัน ทว่าคุณรู้สึกถึงความตื่นเต้นที่ซ่อนอยู่บ้างไหม จำไว้ว่าเส้นทางของคุณไม่ใช่สิ่งที่จะคงเดิมตลอดไป มันเคลื่อนที่ เติบโต และเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ด้วยการหันกลับมาถามตัวเองด้วยคำถามสำคัญ คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงและเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆ คุณจะไม่ติดอยู่กับการใช้ชีวิตในแบบเดิม คุณจะเข้าใกล้เส้นทางที่แท้จริงจากจิตวิญญาณ ต่อไป การรักตัวเองและการเป็นเพื่อนกับตัวเองนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อคุณกำลังก้าวเดินไปบนเส้นทางของตัวเอง ซึ่งมักจะเกิดความรู้สึกเหงาได้บ้าง หากคุณเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป ก็จะยิ่งทำให้การเดินทางมีความยากลำบากมากขึ้น แต่หากคุณใส่พลังงานไปที่การยอมรับและรักตัวเองอย่างที่เป็นอยู่ การเดินทางของคุณก็จะรู้สึกว่าง่ายขึ้นเป็นอย่างมาก ลองคิดดูสิ ใครกันที่อยู่กับตัวคุณตลอดเวลา คุณเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอมา ดังนั้นจะไม่สมเหตุสมผลกว่าหรือกับการทำดีกับตัวเอง มีความสุขกับการได้เคียงข้างตัวของตัวเอง ผมขอบอกเลยว่ามันสมเหตุสมผลจริงๆ เมื่อคุณใจดีกับตัวเอง เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง คุณได้มอบเครื่องมือที่ดีที่สุดและความเข้มแข็งที่มากที่สุด เท่าที่คุณจะสามารถมีได้ และมันจะมาสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตของคุณ ข้อต่อไป การรู้จักตัวเองเป็นก้าวสำคัญในการเดินทางบนเส้นทางของคุณ ทุกๆวันให้คุณพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีมากขึ้น รวมทั้งสิ่งที่ตัวเองยังทำไม่ค่อยดีด้วย การเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเป็นส่วนสำคัญในการค้นหาเส้นทางเฉพาะในชีวิตของคุณ มีคำพูดเก่าๆจากเล่าจื้อที่บอกว่า การเข้าใจคนอื่นนั้นคือความฉลาด แต่การเข้าใจตัวเองเป็นปัญญาที่แท้จริง เมื่อคุณเข้าใจตัวเองได้อย่างลึกซึ้ง นั่นคือคุณย่อมสามารถยอมรับตัวเองได้อย่างเต็มที่ว่าคุณคือใคร และเดินไปบนเส้นทางของตัวเองได้อย่างแน่ใจ และเชื่อมั่นในตัวเอง ข้อต่อไป ความรู้สึกกลัวเป็นเรื่องธรรมชาติในการทดลองสิ่งใหม่ รวมไปถึงการก้าวออกจากเส้นทางที่คุณคุ้นเคย การเริ่มต้นการเดินทางในครั้งนี้สามารถทำให้รู้สึกกลัวได้จริงๆ และมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่พิเศษและง่ายดายอย่างที่คิดเสมอไป มันมักจะต้องใช้การเสียสละครั้งใหญ่และความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว โดยปราศจากการถอยหลังกลับ ตัวผมนั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่จากสิ่งที่ได้เรียนรู้มา มันมักจะเป็นการดีที่จะรู้สึกถึงความกลัว และยังเดินหน้าทำต่อไปอยู่ดี แน่นอน หากคุณตกอยู่ในอันตราย คุณจะต้องทำให้ตัวเองปลอดภัย และอาจออกไปจากพื้นที่นั้น แต่หากความกลัวของคุณเกี่ยวข้องกับอารมณ์และความคิด ก็จงให้ความเมตตากับตัวเอง และก้าวต่อไป เก็บเป้าหมายไว้ในใจ และย้ำเตือนตัวเองว่า คุณนั้นเข้มแข็ง และคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ และไปต่อ อย่ายอมให้อะไร หรือยอมให้ใคร มาดึงคุณให้ล้มลง และถ้าหากคุณเกิดล้มขึ้นมาจริงๆ ก็จงลุกขึ้นทุกครั้ง จำไว้ว่าคุณสามารถทำได้ทุกๆอย่าง จงกล้าพอที่จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองออกมา ที่สุดแล้ว คุณก็มีทั้งคุณสมบัติของการเป็นมนุษย์ และการเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมันสำคัญที่จะยอมรับว่ามีส่วนที่เป็นทั้งสัญชาตญาณและปัญญาญาณของคุณ ที่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้นำทางภายใน จงให้ความสนใจกับความรู้สึกที่เป็นลางสังหรณ์เหล่านั้น และปล่อยให้สัญชาตญาณที่เป็นความหลงไหลได้เผยตัวออกมา คุณไม่จำเป็นต้องอดกลั้น หรือทำให้ส่วนหนึ่งส่วนใดในตัวคุณเงียบเสียงอีกต่อไป จงเลือกวิธีการของตัวเอง และเชื่อมต่อกับหมาป่าเดียวดายที่อยู่ภายในคุณ โดยหมายถึงคุณจะได้สัมผัสกับอิสรภาพที่แท้จริง คุณสามารถรับรู้ถึงสายลมที่พัดผ่านเส้นผม หรือซึมซับแสงแดดบนผิวหนัง และก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นคงของโลกที่อยู่ใต้ฝ่าเท้า ชีวิตเป็นของคุณเพื่อที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมา สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณ จงทำให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้เอาแต่ครุ่นคิดอยู่ในหัวตัวเอง จงเชื่อมต่อร่างกาย หัวใจ และพลังงานที่ไหลผ่านตัวคุณ และรับรู้ว่ามันกำลังพยายามที่จะพูดอะไร ให้ความเคารพต่อภูมิปัญญาตามสัญชาตญาณตามธรรมชาติ เชิดชูพลังงานดิบเถื่อนที่อยู่ในตัวคุณ ใช้พลังนี้ผลักดันคุณไปข้างหน้า มันไม่มีเหตุผลที่จะเดินไปตามเส้นทางที่ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น ปล่อยให้หมาป่าในตัวคุณหอนออกมาอย่างสุดกำลัง จำไว้ว่าคุณคือการเดินทางและเส้นทางในตัวเอง ทั้งหมดรวมกันเป็นหนึ่งเดียว คำแนะนำที่คุณต้องการจะอยู่ภายในตัวคุณเสมอ จงระมัดระวังในการแสวงหาคำแนะนำที่มาจากแหล่งภายนอก ในขณะที่คนอื่นสามารถช่วยส่องสว่างเส้นทางให้แก่คุณได้ แต่แสงสว่างอันสุขใสที่จะนำทางคุณได้ดีที่สุด คือแสงสว่างจากจิตวิญญาณของตัวเอง อย่าใช้ชีวิตของคุณไปตามเส้นทางของคนอื่น อย่าเลือกดำเนินชีวิต เพียงเพราะพ่อแม่ของคุณคาดหวังไว้ว่าคุณจะต้องทำแบบนั้น หรือเพราะคุณเกิดความรู้สึกว่าเป็นหนี้พวกเขา อย่าเดินไปตามเส้นทางที่ดูเหมือนเหมาะสมสำหรับคุณ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือสิ่งที่สังคมบอกให้คุณทำแบบนั้น อย่าเพิ่งหยุดการใช้ชีวิตในสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่ามันยังดูเหมือนโอเคในตอนนี้ อย่ายึดสิ่งใดก็ตามที่ไม่ใช่ความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ เพียงเพราะนั่นคือสิ่งที่คนอื่นล้วนคิดว่าคุณจะต้องทำแบบนั้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด subscribe และขอบคุณมากที่สุดสำหรับผู้ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกของช่อง Book for Life แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ